สวัสดีทุกคน คลิปนี้ NiKy MineWer จะมาให้ดูว่าเจ้ากระทะไฟฟ้าหรือว่าเจ้าหม้อสุกี้อันเนี้ย เออ อันเนี้ย ที่เป็นแบบสองช่องนะของ Otto อ่ะ อันนี้เราซื้อมาจากโลตัสอะนะ มันไม่ติดกระทะ อันนี้คือข้อดีของมันเลย มา เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูว่ามันไม่ติดกระทะนะ คือก่อนหน้านี้เราผัดกับกระทะของเร่งไฟเลย กระทะของกระทะทั่วไปอ่ะ กระทะไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าบ้านๆอ่ะ แล้วมันก็ติดไง ถ้าเราไม่ใส่น้ำมงน้ำมันอะไรเพิ่มมันจะติด แต่อันเนี้ยก็คือมันไม่ค่อยติด ไม่ติด อันนี้ไม่ติดเลย อันนี้คือช่วงช่วงโควิดเนี่ยก็คือไม่อยากออกไปกินข้างนอกไง อืม ไม่อยากออกไปกินข้างนอกก็จะซื้ออะไรมาตุนแล้วติดตู้เย็นไว้ นี่เห็นไหม แล้วการใช้งานก็คือควรใช้กับไม้นะคะ ไม้พาย เพราะว่ามันจะไม่ทำให้นอนสติ๊กเราเสียหาย ผัด อันนี้ผัดแล้วมันจะหอมเลยนะ
ใส่น้ำจิ้มไปเลยแล้วผัดจะอร่อยขึ้น อันนี้ข้าวมันไก่เจริญกรุง เป็นข้าวมันไก่ที่ก็ขายอยู่ตามห้างอะฟู้ดเซ็นเตอร์อะ อ่าเขาชื่อข้าวมันไก่เจริญกรุง มันแบบว่าเขาให้ไก่เยอะดีนะ อุ้ยกลิ่นหอม กลิ่นเต้าเจี้ยวหอมเลยแหละ ให้ดูว่ามันไม่ติดกระทะนะครับ
เอาขิงใส่เข้าไปด้วย ขิงซอย พริกเดี๋ยวแยก หืม ผัดไปเรื่อย หืม อร่อย แซ่บอีหลี อร่อย อร่อย ควันขึ้นเลยแต่ไม่ติดกระทะ และอันนี้นะ ทำความสะอาดอ่ะ ให้ ให้ใช้เช็ดเอานะฮะ ให้ใช้เช็ดเอา เป็นแบบกระดาษทิชชู่อะไรเงี้ย ไม่ ไม่ต้องเอาไปล้างน้ำ เป็นข้อห้ามของเขาเลย เขาจะเขียนไว้ในคู่มือเลย เพราะเครื่องเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับการโดนน้ำนะ เครื่องมันจะมีร่อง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 ระบายอากาศอย่างเงี้ย เอาเครื่องไปโดนน้ำไม่ได้นะ เนี่ย พอมันไม่ติดกระทะนะ มันก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆนะ นี่เอาทิชชู่เปียกเช็ด อันนี้มันยังร้อนอยู่นะ NiKy MineWer ก็เลยเช็ดแบบนี้ไปก่อน ไม่ได้เอามือลงไปเช็ด อ่ะ ทิชชู่เปียกไปเช็ด เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าลงอีกนิดหน่อย เช็ดนะฮะ อ่ะ ยังร้อนอยู่นะฮะ เตาร้อนมากอะ โอเค มากินกันเลยดีกว่า นี่ได้แล้ว มีน้ำซุปด้วย พริก สำหรับคนกินเผ็ดนะฮะอ๋อ โอ้ยอร่อย ป้อนนะผู้ชม อ่า มาทานกันเลยฮะ อืม อร่อย มันข้าวผัดใหม่ มันนุ่ม มันนุ่มแล้วมันแบบ แห้งพอดี ถ้าเอาไปเวฟบางทีมันแฉะนะ มันก็จังกว่า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ นี่ให้ดู การทำความสะอาดนะ เช็ดเอาก็พอแล้ว เออ แล้วใครยังไม่ได้ดู เราทำไว้สองคลิปนะ คลิปแรกก็ทำเป็นพวกเบรคฟาสต์อะ ลองย้อนไปดูได้นะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย